ไปย่างไปมาเรื่อล่ก็นี่ังไดอยู่ไมือเบี้ยวตอไปใส่ดีตเลได้เลยเที๋อนี้เฮ่ยนี่แหะได้เนี่ยช่วมาก็มีอาจารย์เจริลอลเก็บประเทศนี้หอยเมือน่ะเออหน่อยยิบแค่คน nào thế nữa chỉ nha lột lên Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ่เะเลยใจเลยเออห้องเบ้เอาไปห้องเบ้แข็งแรงไปได้ไปได้ก็เห็นมันเข้าคลายแบบงูอ่ไปเซนลำบาได้เซนลำบาเด้อ ก็ย่ว่าเนลำบากเนี่ยยงเปื่อยสีฮอตบนการหอยธรรมดาแล้วลงของแม่บ้านเนี่ยสิลงย่างฉันเห่าก็เตืองตอนน้ำมาเฮาลงหมอบานนะเออโซนบนทั้งคุมหันแปลวหันเวลาเขาโค้งเขาเขาโค้งเข้าแหละ มาวันนี่แล้วมันเป็นมันเป็นทางเข้าเขาเข้าป่ายเอื่อนบอกแล้วเฮาผมมาตอนเนาะเออมันจะโค้งแล้วบัดนี้โค้งขับมขึ้นแล้วบัดนี้เวียนไปเวียนมาหันแล้วเนาะคงับนนมาี่เข้าไปในอีกบัดนี้มันเ่ามันมีมังข้าไปอีกเออมันมีโทนนึ่งมันปิดเป๋ะคือคุ้มมันสร้างนะท่าหัวนั่นแหละไปเลยออกไปเลยแบบนี้ปลาโลไปพูดไปพูดอ้อเลยอ้น้ำแห้งลายปลาลายปลาน้อยว่าปลาน้อยปลาข้อชัพปตินย่ที่ อาลหาเก็บเอาเลเบอร์ผูเข่าตายไปที่น้องคนตายห้ามเบิร์เขานะตายแล้วเนี่ยเนี่ยยักเห็นผู้สาวกันแหละไปเถียนายยมเด้อป่าเนี่ยจ้าเนี่ะนอยกน้อยพ่อ อาเฉาะหน้าเขไปเ่อปเรื่อยๆเลยเขาดังเบ็ดเขาตั้งแต่โดดแล้ว ได้แล้หลังนี่ลนเออหลังนล่อนถเหนนไ่ได้กบสตัอยู่นนนี่ายนี่ยลขึ้นไปฟุ๊โนจะเจ๊ยบมีสายนี่แคปีนี้สายช่วงนี้ได้เออเออ ไม่ใชเละใจมันบอกมันอย่างบกระหูกข้าไปนะทัวร์มอข้าไปจำการที่จับข้าไปจำมการที่จะบอไปสสนออกไปแล้วราไปจนเที่ยวดายไหมใช่ ไปนี่ก่อนไนรัลงบลานงทุนก่อนอันนี้บนหมอผ่า้างผ่า้างมาเทียงเดียวอะไเอย่างนี้บอกเออชื่อ้างเลยเนาะชืางจะไปพาคุริชได้ฟาบุริชก็ได้ต้องไปติางเนาะ้างจูรุบอจ้วแล้วมัเล่มกเล่อีกลงทางนะมกเล่เลยะมกเล่ยังบุร้ชเลยจะคลอง โหแล้วเบ็ดมาเลาพี่ขันเบ็ดไปเทิงพุกกับซอไปทางตะแคร่หมดแล้วหมอาพนเหอนักาูพูดนาไปเข้าตพุนบเออผ้าพุนล่ะเก็บมือกองการหอยเด้อการหอยเด้อกายเท่ๆโลสาม dũng cảm, mẹ như sài như sài. Né bắt giữ hát lênh là chút <laughs> <tìm> lênh <là> <laughs> Lên Chút <laughs> lên là chút Lên là chút lênh <laughs> là chút <laughs> lênh là chút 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 lênh là การแต่มันลอมหมดน้ำไป้ข้าเมาเื่อน้ำกับบุกอยน้ำเข้าให้่เข้าให้เหรอที่บอกไม่ให้เดทักทักเฮ้ยไม่ให้แล้วควม้เขาให้เยหลมงนี่ขี้้อตคุชขี้กระเนอยู่ใส่เบ็ด

ใส่ไม่ได้ไม่ให้เราเห็นทุกนน่มเขาบอกเลยว่สเยอะนะแล้วขาอันลงแรงเนาะมือโคตรแรงสมบูรณ์แ เ็น่เกาเานี่นี่เช็คแังเช็คเอ๋อ่ลยโกงยไงเอาเลยเอามึดก้นเรามึดทั้งหาทั้งใบทั้งลำเราไปแล้วจ้ะถาเป็นทอนเป็นท่อนเราก็มัดเราบบบนี้มันบมเป็นพวกวได้เกาเกาเอพักอะไรอย่างเงี้ยเียด้วกินได้ไงโอเนี่ยกได้ลาดมพาดโทษไม่พลาดนะเป็นช่วงเน่นึง มีเจหล่างเออมีกระเพาะน่าจะเอาไว้เอาไว้เช้อี้ยมีชื่อของหมอน้ำมาใช้กะเหนียวเงาเงามแล้วก็สกปรกเลยอะ